วันนี้เรามาเรียนวงยูเนียนกันครับ วงไม่ใช่ครับ อันนี้ปิดไปก่อน วันนี้วงยูเนียนนะครับ วันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดแล้วก็เดือนห้าก็หกห้านะครับ หัวข้อวันนี้นะครับ วงยูเนียน วงยูเนียน ก็คือ ความหมายตรงๆที่เข้าใจง่ายก็คืออะไรครับ กลุ่มนะครับ กลุ่ม คน ที่ ทำกรรม ครับ มา คล้ายๆกัน หรือเหมือนกันนะครับ มาคล้าย คล้ายๆกัน หรือ เหมือนกัน และ มีอะไรครับ มีจริต คล้ายๆกันครับ หรือเหมือนกันเช่นกันนะครับ คล้ายๆแล้วก็เหมือนนะครับ เหมือน เหมือนกันนะครับ <coughs> นี่ครับ วันนี้เรา เรียน เรื่องนี้ครับ โอเคครับ ทีนี้ ผมยกตัวอย่างนะครับ ผมยกตัวอย่างเลย <coughs> ง่ายสุดเลยครับ สมมุติว่ากลุ่มคน กลุ่มคนอะไรครับ กลุ่มคนผิดศีลข้อห้า ผิดศีลข้อห้า ผิดศีลข้อห้านะครับ วงยูเนียนของพวกคุณนะครับ สมมุติว่าเราผิดศีลข้อห้าเหมือนกัน เนี่ย เราเลย ผิดศีลข้อห้าแบบ เพื่อนชวนสิบครั้งไปสักห้าครั้ง เพื่อนชวนสิบครั้งไปสักห้าครั้งอ่ะของเราผิดศีลอยู่เบอร์ห้าแล้วกัน ถามว่า จะมีไหมครับ เจอคนที่ชวนสิบครั้งไปสิบครั้ง
มี
มีครับ
มีค่ะ
เนี่ยมันก็จะไปยูเนียนกันอยู่นะครับ ชวน ชวนสิบครั้งไปเก้าครั้งก็มี เก้าครั้งก็มี แปดครั้งก็มี หกครั้งเจ็ดครั้งก็มี ถามว่าชวนสิบครั้งแล้วไปนิดๆหน่อยๆไปมีไปครั้งสองครั้งมีไหมครับ
มี
มีครับ อันนี้คือวงคนที่ผิดศีลข้อห้าอะไรครับ ก็คือไปดื่มเหล้ากันนั่นเอง ใช่ไหมครับ ถ้าคน <coughs> ถ้าคนที่เขาผิดศีลข้อห้าครับ วงยูเนียนของเขาอะครับ ก็จะมีคนอะไรครับ คนผิดศีลข้อห้าเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าเป็นไงครับ การกระทำหรือพฤติกรรมครับ เขาทำคล้ายๆกัน ทำกรรมมาเหมือนกัน ก็คืออะไรครับ ผิดศีลข้อห้า ผิดมากผิดน้อยถือว่าผิดไหมครับ
ผิดค่ะ
ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ผิดประเภทแบบ เอ่อ เฮ้ย เนี่ยไม่ค่อยกิน กินปีละครั้ง ก็ผิดเหมือนกันนะครับ ถูกไหมครับ เหมือนกับ เฮ้ย ผม คุณตำรวจอย่าเพิ่งมาจับผมสิอย่างเงี้ยครับ ผมขโมยเงินแค่บาทเดียวเอง มันก็เป็นขโมยเหมือนกันครับ ขโมย ขโมยเป็นแสนเป็นล้านกับขโมยหนึ่งบาท มันก็เป็นเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นเหมือนกัน ฉะนั้นมันไม่มีข้อละเว้นนะครับ ไม่มีข้อละเว้นตรงนั้นนะครับ เนี่ยครับ วง วงยูเนียนของคนผิดศีลข้อห้า ทีนี้ถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับ เป็นไงครับ วงยูเนียนของศีลข้อหนึ่ง ข้อห้าเนี่ย ถามว่ามันมีข้อห้าอย่างเดียวไหมครับ ในนั้นมันมีอะไรบ้างครับ มันมีโทสะรวมอยู่ด้วยไหม
มี
ใช่ครับ ฉะนั้นมันจะไม่ใช่แค่ข้อห้าอย่างเดียว หรือพฤติกรรมพฤติกรรมเดียว หรือจริตจริตเดียว มันจะมีจริตอื่นๆ หรือพฤติกรรมอย่างอื่นนะครับ รวมลงไปด้วย ใช่ไหมครับ ทีนี้มาลองมาดูคน คน คนที่เป็นวงยูเนียนของคนผิดศีลข้อหนึ่ง คนผิดศีลข้อหนึ่งนะครับ คนผิดศีลข้อหนึ่งนะครับ สายอะไรครับ
สายโทสะ
ผมเปลี่ยนสี โทสะนะครับ สายโทสะ คนผิดศีลข้อหนึ่งสายโทสะนะครับ อันเนี้ยเรา เราเต็มสิบเลย เอาเราห้าเหมือนเดิมแล้วกัน เราห้าเหมือนเดิม เป็นไงครับ วันๆแบบยังไงครับ สายโทสะส่วนใหญ่เป็นไงครับ
แรงอย่างเดียวเลย รุ่มร้อนหงุดหงิดค่ะ
อืม ขึ้นอย่างเดียวเลยครับ วันๆนี้พร้อมขึ้นอย่างเดียวเลยครับ ที่ทำงานเอ่ย ที่บ้านเอ่ยครับ
รถติดเลย
พูดปุ๊บขึ้นอย่างเดียว ใช่ครับ เอะอะอะไรโทสะขึ้นตลอดครับ ไอ้คนเหล่านี้ครับ ถ้าเราเป็นคนอย่างนั้นนะครับ เราก็จะเจอวงยูเนียนที่เป็นคนแบบนั้นนะครับ เป็นคนแบบนั้น แต่แต่ถ้าถ้าเรายังอยู่กลางๆนะครับ มันก็จะเกาะกลุ่มคนอย่างเงี้ยครับ แต่ถ้าเราเป็นไงครับ แต่ถ้าเรา โทสะเหลือน้อยละ โทสะเหลือน้อยหรือหรือไม่ค่อยกินเอากลับมาที่ศีลข้อห้าดีกว่า สมมุติว่าถ้าเราเริ่มไม่ค่อยกินละ เนี่ย เขายูเนียนกันอยู่เขากินกันทุกแมตช์เลย ทุก กันเกือบทุกวันเลย แต่เรา นานๆครับไปทีนึง เป็นไงครับ มันจะเริ่มห่างออกมาแล้ว อ่ะเบอร์สองก็อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับ เบอร์สอง เบอร์สามก็อาจจะอยู่ตรงนี้ครับ เบอร์สี่นี่ยังอยู่ข้างในอยู่นะครับ เห็นไหมครับว่าถ้าเราถ้าเราเริ่มเริ่มที่จะลดละเลิกหรือไม่ทำ พฤติกรรม ทำกรรมเหล่านั้นแล้วครับ มันจะค่อยๆ เฟดตัวออกมา เฟดตัวออกมา เพื่อนๆก็ชวนเฮ้ยไปเปล่าคืนนี้ เราก็ปฏิเสธไป เฮ้ยไปเปล่าคืนนี้ เราก็ปฏิเสธไปวันนี้ไปร้านนี้ เราก็ปฏิเสธไปเนี่ยปฏิเสธไปสักสี่ห้าครั้งนะครับ ถามว่าต่อต่อไปครับ เพื่อนจะชวนไหมครับ
เพื่อนก็เลิกชวนค่ะ
เพื่อนเขาไม่ชวนแล้วเขาเพราะว่าเขารู้ว่า ไอ้คนเนี้ยชวนแล้วมันไม่ไปละ
มันก็ไม่ ค่ะ
เขาอาจจะหาว่าเราติดอย่างอื่นหรืออะไรก็ไม่ก็ไม่ว่ากันนะครับ คือพอชวนชวนชวนไม่ไปไม่ไป เราก็เริ่มจะเฟดออกไปเรื่อยๆเฟดเฟดเฟดออกไปเรื่อย เฟดออก ทีนี้พอเฟดออกจากคนผิดศีลข้อห้ามันจะไปที่ไหนครับ พอเฟดออกจากคนผิดศีลข้อห้ามันจะไปที่ไหนครับ
ไปที่คนไม่กินไหมคะ
ถูกต้องมันจะกลายมันจะมันจะเลื่อน มันจะเลื่อนเข้าไปอยู่ อะไรครับ ในวงของคนที่ไม่ไม่ดื่มเหล้าแล้ว ไม่ผิดศีล ไม่ผิดศีลข้อห้าแล้ว เนี่ย พอมันเฟดออกไปปุ๊บเนี่ยครับ มันจะเข้ามาอยู่ในวงนี้ เนี่ยไม่ผิดศีลข้อห้า อันนี้คือเขาไปดื่มกันจริงๆ บางที บางครั้ง <coughs> ถ้าขยายลงลึกลึกไปอีกครับ นี่คือ นี่คืออะไรครับ นี่คือผิดทางกายเลย ผิดทางกายก็คือเราดื่มกันจริงๆเลย เนี่ยครับ วงเนี้ย ผิดทางกายเลย ดื่มกันจริงๆ ทีนี้พอเราไม่ดื่มแล้วมันเฟดตัวออกแล้วมาอยู่คนที่ไม่ผิดศีลข้อห้าแล้ว อาจจะเป็น เลื่อนลงมาละเอียดลงมาอีกหน่อยเป็นอะไรครับ เป็นวาจา เป็นไงครับเขาไปกันไหมเขาไม่ไปหรอกเขาแค่พูดเฉยๆเดี๋ยวไปกินเหล้า อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนี้แต่จริงๆแล้วเขาไม่ไปนะครับ เขาพูดเคยพูดเขาก็จะพูดถึงเรื่องที่เขาไปเคยเมามา มันก็จะเป็นเรื่องวาจาคุยกัน ถ้าเรา ถ้าเรา ถ้าเราเป็น ดวงน้อยๆแล้วเราไม่ค่อยยึดติดกับ ยึดติดกับ การกระทำเหล่านี้ครับ การกระทำเหล่านี้แล้วเนี่ย มันจะเลื่อนไปที่ไหนครับ ถ้าออกมาได้
ใจ
ถูกต้อง คือเขาก็จะ เขาก็จะออกเขาจะอยู่ในใจละเขาก็ไม่ไม่ออกมาทางวาจากับกายละ เขาอาจจะแค่คิดบ้างคิดใน สิ่งที่เขาผ่านมาแล้วบ้างนะครับ มันก็จะเฟดออกมา เป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือลึกลงมานิดนึงนะครับลึกลงมานิดนึง ทีนี้ ปัญหามันอยู่ที่ว่าพอเราออกพอเรากำลังจะออกจากกลุ่มนี้ครับ ผมเปลี่ยนสีก่อนพอเราจะออกจากวงนี้ครับ ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับ เขาจะส่งคนมาดึงเรากลับไปครับ
อืมใช่ค่ะมันต้องมีบททดสอบ <laughs> ว่าเอาจริงหรือ
เขาจะส่งคนมาดึงเรากลับไปเฮ้ยจะไปแล้วเหรอ เฮ้ยเลิกแล้วเหรอเลิกจริงเหรอ ขวดนึง ไปไปขวดนึงเนี่ย แก้วนึงแก้วนึงพอ ไปนั่ง ไปนั่งด้วยก็ได้ไปได้เดี๋ยวสักพักเนี่ยครับก็จะแบบยื่นให้เอาหน้านี้เนื้อจิบจิบนึงจิบจิบนึง เป็นไงครับ ถ้าเผลอไปจิบ ปุ๊บมันมันอยู่แค่จิบไหมครับ
ไม่อะค่ะ
มันไม่อยู่แค่จิบแน่นอนครับมันจิบ มันจิบยาวๆครับแก้วเดียวก็จริงนะครับแต่เติม กี่รอบ ก็เติมหลายรอบถูกไหมครับถูกต้อง
เต็ม
ฉะนั้นมันจะมีบททดสอบครับเฮ้ยกินแล้วเลิกกินแล้วเหรอจริงเปล่า เฮ้ยอย่าเพิ่งใจเย็นไปกินเพื่อนเพื่อนเพื่อนก่อนไม่เจอกันนานรักเพื่อนปะเนี่ยรักเพื่อนเปล่า ถ้ารักก็ไปก่อนไปกับเพื่อนก่อน อืมมีนะครับมีนะครับเยอะเองแบบนี้มีนะครับ เราก็ต้องถามเขาครับว่าเขารักเราหรือเปล่า ที่ชวนเราไปกินนะครับ อืม ถูกไหมครับผมจะมีประเภทแบบ หัวหน้ายื่นให้มันปฏิเสธไม่ได้ อือหือ นะครับที่ไปที่ทำงานนะครับ เป็นไงครับจริงๆแล้วมันมีอุบายเราสามารถพูดได้พูดเลี่ยงได้ ใช้อุบายมีอุบายเราลองใช้ดูนะครับว่าพูดแบบไหนเขาจะ เขาจะไม่ตื้อเรา บททดสอบเหล่านี้มาแน่นอน หนัก มาชวนกลับไปครับ มันจะเจอมาชวนกลับไปคือพอเราจะออกปุ๊บเขามาเรียกกลับ ทีนี้พอเรียกกลับเฮ้ยเราไม่ไปแล้วจะมีระลอกสองมีมาไหมครับ ระลอกสองมันเป็น
มีค่ะ
ระลอกสองมันเป็นเงี้ยครับ
มีบ้าง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ไอ้นั่นน่ะมันไม่กินแล้วมันอ่อน เอาไงครับ กลัวเมียโอ้โหเดี๋ยวนี้ ไม่ไม่ไม่ไปแล้วไม่ต้องไปชวนมันไม่ต้องชวนมันอ่อนเนี่ยพวกอ่อนอย่าไปยุ่งกับมันเป็นไงครับ เขาใช้อุบายครับ ในการดูถูกเราหลอกล่อเราครับเพื่อให้เรากลับไปกินครับ หือถ้าเกิดโทสะขึ้นมาทำไงครับเกิดมานะขึ้นมายอมได้ยังไงจัดมาชุดใหญ่ไฟกระพริบจบเลย ถูกไหมครับ
ค่ะจริงค่ะ
อันนี้ครับลักษณะของวงยูเนียน เห็นไหมครับบททดสอบมันมาเรื่อยๆครับ บททดสอบมันมาเรื่อยๆ ทีนี้ ดู ชวนไม่มาชวนไม่มาแล้ว มีเหน็บกัดจิกกัดมาไม่มาแล้วจะเจออะไรครับ ขยับมาอีกหน่อยคือ ท้าทายครับท้าทาย กล้าเปล่า เมียสั่งห้ามเหรอ สามีสั่งห้ามเหรอเลิกกินเหล้าแล้วเหรอกล้าเปล่าเนี่ยแก้วหนึ่ง ป๊อตเปล่าอืมถูกไหมครับ เคยเจอไหมครับ เนี่ยครับพวกเนี้ยเขาก็ส่งเขาเขาจะส่งคนมาท้าทายเรามาเรียกเรากลับเข้าวงนี้ครับ กลับกลับมาเข้าวงนี้กลับมาเถอะ กลับมาทำอะไรครับกลับมาทำผิดศีลต่อ กลับมาทำผิดศีลต่อ ฉะนั้น เราจะหยุดหรือเราจะทำ เราเราเลือกได้ครับว่า เราจะอยู่ในวงยูเนียนของคนที่ผิดศีล หรือทำไม่ดีต่อหรือเราจะออกจากวงนั้นมันอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ใจ
ถูกต้องคุณจะต้องชนะใจตัวเองให้ได้ คุณจะต้องชนะใจตัวเองให้ได้ วงเนี่ยวงยูเนียนเหล่านี้คน คน ผิดศีลข้อห้านะครับถามว่าเกิดใครใครในวงครับป่วยสักคนหนึ่งถามว่าคนในวงเนี่ยครับที่เคยนั่งกินเหล้าด้วยกัน เขาไปโรงพยาบาลเขาไปดูแลเขาไป ถามไถ่เขาเป็นห่วงเราจริงไหม
ไม่จริงค่ะ
ไม่ค่อยจริง
ไม่จริงนะครับเขาไม่สนใจเราหรอกครับ ถูกไหมครับคุณต้องแยกแยะให้ออกนะครับว่าคนเหล่านั้นครับเป็นคนที่ เราควรจะไว้ใจเราควรจะฝากฝังตัวไว้หรือเปล่า นะครับแล้วทีนี้ ทีนี้เห็นไหมครับว่าทุกท่านจะเริ่มสำรวจวงยูเนียนตัวเองแล้ว ว่าตัวเองวงยูเนียนตัวตัวเองที่เป็นศีลอ่าศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสาม ข้อสี่ข้อห้า อ่าผมเคลียร์ข้อนี้ก่อน วงยูเนียนของข้อหนึ่งก็จะเป็นไงครับ เจอกับเจอแต่คน ยิงนกตกปลา หว่านแหบ้าง ไป ชกมวยไปเนี่ยที่โอ้ที่เขาเจริญโทสะอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเจอแต่คนแบบนั้น ถ้าเรา ถ้าเราเป็นคนชอบอะไรครับ ชอบพูดคำหยาบ ถามว่ารอบตัวเราจะเป็นคนแบบไหนครับ เราจะเจอคนแบบไหนครับ ก็พูดคำหยาบ ถูกไหมครับ ถูกไหมครับ คุณลินลิน
เป๊ะเลยครับ
อืม ฉะนั้น จริงๆแล้วคนรอบตัวเราครับ คนรอบตัวเราคือกระจกนะครับ สะท้อน สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราเป็นอยู่ คนเราครับ มันมี เยอะแยะไปหมดครับ เยอะแยะไปหมด ศีลข้อสาม อ่ะ คนเจ้าชู้ คนเจ้าชู้อะครับ เขาจะเป็นจริง เขาจะมีวงยูเนียนแบบไหนครับ
เจ้าชู้ครับ
ถูกต้อง ก็จะเจอคนเจ้าชู้เหมือนกัน เดี๋ยวเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดแทงข้างหลังกันบ้าง คนนี้ไปคบกับคนนี้ คนนี้คบกับคนนั้น เพื่อนคนนี้คบกับอันนี้ไปเรื่อยเลยครับ เพราะว่า คนเหล่านี้ครับ กรรม กรรมเขาจะ พูดง่ายๆว่า ทำแบบไหนครับ มันจะเรียกคนแบบนั้นมา เราเป็นคนแบบไหนครับ มันจะเรียกคนแบบนั้นมา ก็มีทั้งวงยูเนียนที่เป็นอะไรครับ แยกเป็น กุศลและอกุศล นะครับ มันก็จะมีวง ยูเนียนนะครับ เนียนที่แยกเป็นกุศลนะครับ กุศล และอกุศล และอกุศล วงยูเนียนที่เป็นอกุศลทุกท่านก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็คนที่ผิดศีลทั้งหลาย ผิดศีลทั้งหลายนะครับ แล้วก็ เอารัดเอาเปรียบหรือ ที่เยอะแยะครับ ที่มันมี อกุศลรวมอยู่ แล้วเป็นวงกุศลคืออะไรครับ วงของกุศลก็คือวงที่เขาทำอะไรครับ ทำทาน วงที่เขา รักษาศีลใช่ไหมครับ
จริง
วงที่เขาอะไรครับ ทำสมาธิ ถูกไหมครับ อันนี้อกุศลมันแยกมัน หลายแขนงเลยอะ อาจจะเป็นโทสะ เนี่ยอาจจะเป็นริษยา อ่ะอันนี้อาจจะเป็น อะไรอะโลภ เนี่ยมันจะ เราจะมีวงยูเนียนของเราอยู่ของทุกคนนะครับ ทุกท่านจะมีวงยูเนียนเหล่านี้อยู่ อยู่ที่ว่า จะ ระดับมากหรือระดับน้อยความ ความที่เราไปเจริญพวกนี้ครับ มันจะเป็นระดับมากหรือระดับน้อย ถามว่า โทสะครับ มันมีแค่เบอร์เดียวไหมครับ
ไม่ค่ะ
ไม่
ถ้าถ้าถ้า
มีหลายระดับค่ะ
เป็นไร
ใช่มันมีหลายระดับ ถ้าเราแบ่งกันเป็นง่ายๆครับ ศูนย์ถึงสิบเลย โทสะศูนย์ถึงสิบ เอาเป็นหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งถึงสิบแล้วกันครับ ริษยาก็มีเหมือนกันครับ เบอร์หนึ่งถึงสิบ โทสะน้อย โทสะมาก แต่ก็ยังอยู่นะครับ อยู่ในวงเดียวกัน ใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ตัวเลขที่ผมเขียนไว้เมื่อกี้ ใน ในกรอบ โทสะ ถ้าโทสะมากเป็นไงครับ โอ้โห ขึ้นทุกดอกเลย เอะอะอะไรมาทำอะไรขัดใจหมด มัน ไม่พอใจไปหมดเลย กับคนที่นานๆจะเกิดโทสะที ถูกไหมครับ อันเนี้ย ทีนี้ผมถามแล้ว วงยูเนียนของเราเป็นวงไหนครับ
สมาธิ
ของเราตอนนี้เป็นกุศล
วงยูเนียนของเราเป็นนี้นะครับ
วงกุศลค่ะ
วงกุศลที่ทำทานรักษาศีลแล้วก็ทำสมาธินะครับ เนี่ย วงเนี้ย ที่กลุ่มเนี้ย นะครับ ทุกท่านก็ พยายามปรับไปนะครับ พยายามปรับไป รักษาศีลก็ทำทานบางคนทำทุกวัน บางคนไม่ได้ทำทุกวัน แต่ก็ถือว่าทำถูกไหมครับ ก็ถือว่าทำ ศีลเนี่ยยังรักษาดีบ้างไม่ดีบ้าง แต่ก็ยังถือว่ายังไงครับ ก็ยังรักษา ก็ถือว่ายังรักษา ทำสมาธิทำได้บ้าง บ้างหลับบ้าง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่ายังทำ มี มีทั้งคนที่ทำได้ไม่ดี แล้วก็ คนที่ทำได้ดีเยี่ยม ก็มี มันก็ยังอยู่วงเดียวกันนะครับ ส่วนวงของ อกุศลก็แน่นอนครับ ก็มันมีแตกระแหงไปมากกว่านี้เยอะแยะไปหมด เนี่ยครับ ลักษณะของวงยูเนียน ฉะนั้น วงยูเนียนนะครับ มันจะเป็นกระจกกระจกสะท้อนตัวเองนะครับว่า คุณนิสัยยังไง คุณยังมีจริตยังไงอยู่ สิ่งที่สิ่งที่ สิ่งที่ผมจะบอกทุกท่านเลยครับ ทุกท่านรู้จัก มานะไหมครับ
รู้จักค่ะ
รู้จักค่ะ
ในลักษณะของมานะนะครับ อันนี้ยังไม่เรียนนะครับ ผมบอกให้ก่อน มานะก็คือดีกว่า เด่นกว่า เหนือกว่าทุกอย่างครับ กว่ากว่ากว่าทั้งหมดครับ เนี่ยคือมานะ ก็คือพูดเป็นภาษาชาวบ้านคืออีโก้สูงครับ ฉะนั้นท่านใดท่านใดนะครับ ที่เจอแบบชอบพูดข่มคนอื่น หรือแบบฉันดีกว่าคนอื่นพวกนี้ครับ ทุกท่านก็จะเจอแต่คนแบบนี้ครับ ในวงยูเนียนของท่าน มันจะไปเจอเบอร์น้อย เบอร์ใหญ่ เบอร์น้อย เบอร์ใหญ่ ก็ต่างๆกันไป เขาก็จะ เขาก็แต่จริงๆแล้วเวลาเขาส่งคนมาขัดนะครับ คนมาขัดเรา เขาจะส่งเบอร์ เบอร์ใหญ่หรือเบอร์น้อยกว่าเรามาขัดครับ
เบอร์ใหญ่ค่ะ
ใหญ่
ถูกต้อง
ใหญ่มาก
กว่า
เขาจะส่งเบอร์ใหญ่กว่ามาขัดนะครับ ถ้าส่งเบอร์น้อยมามันขัดไม่อยู่ครับ
ขัดไม่ออก
เราก็ยังมานะ
อืม
เราก็ยังโทสะเหมือนเดิม มันต้องส่งคนที่เหนือกว่ามาขัดครับ
ชัดเจนค่ะอาจารย์
เป็นไงครับ คนที่เขา คนที่เราพูดง่ายครับ เราหือไม่ได้ครับ หัวหน้าบ้าง พ่อแม่บ้าง เอ่อ อ่า สามีบ้างเงี้ยครับ เนี่ยเขาจะส่งคนเหล่านี้มาขัด มานะ เวลาขัดมานะเขาต้องทำไงครับ
เราต้องยอมใช่ไหมคะ
ต้องอ่อนน้อม คนที่เป็นมานะครับ
อ่อนน้อม
มันอีโก้มาก อีโก้เงี้ยครับ ดีกว่าเด่นกว่าครับ เวลาขัดมานะ คุณจะต้องเจริญความอ่อนน้อมครับ อ่อนน้อม มันต้องยอมอย่างเดียว ถ้าไม่ยอมเป็นไงครับ เบอร์ใหญ่เขาเยอะ เขา เขาเอาเรา เขาเอาเราตายเลยนะ
<laughs>
ใช่ไหมครับ เหมือนโทสะเหมือนกันครับ เฮ้ย คนนี้สายโทสะ เวลา กรรมเขาจะส่งมาขัดเรา เขาจะส่งเบอร์ใหญ่มา ไปครับ ไปโทสะผิดคน โดนนี่ครับทีนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้ ที่ผมจะแนะนำทุกท่านนะครับ คือทุกท่านจะต้องลดมานะก่อน มานะที่เป็นมานะบากบั่นหรือความมีมุมานะอะไรพวกเนี้ย ความขยันใช่ แต่มานะที่เป็นอกุศลนะครับ คือตัวนี้เลย อันนี้เราเรียน เราเรียนถึงอกุศลนะครับ ตัวมุมานะความขยันนั้นไม่ใช่ครับ ตรงนั้นมานะความขยันที่ ผม ผม ผมใช้คำว่าวิริยะครับ เป็นความเพียร อืม อันนั้นนะคือความขยัน แต่อันนี้ผมพูดถึง มานะที่เป็นตัวอกุศลนะครับ อกุศล ฉะนั้นทุกท่านต้องลดมานะก่อน ที่ผมแนะนำนะ ทุกท่านต้องลดมานะ ลดมานะเพื่ออะไรครับ เพื่อให้ทุกท่านนะครับ ยอมรับว่า เออ ตัวเองก็ไม่ดีเหมือนกัน ฉะนั้นทุกท่านนะสำรวจรอบกายนะครับ เจอคนแบบ เฮ้ย คนนี้อิจฉาริษยา เฮ้ย แต่ฉันไม่ได้อยู่วงนี้นะ ฉันไม่ใช่ ฉันไม่ได้อิจฉาริษยา เพื่อนเราเนี่ยมันอิจฉามากเลย ขี้อิจฉามากเลย พี่เลี้ยงบอกให้สำรวจ ผมบอกให้สำรวจบอก เฮ้ย ไม่ใช่ ฉันไม่ริษยา ไม่จริงนะครับ ทุกท่านต้องลดมานะก่อนนะครับ ถ้าทุกท่านไม่มีริษยานะครับ ทุกท่านจะไม่เจอคนแบบนี้นะครับ มันมีอยู่ครับ เราแต่เราอะไรครับ แต่เราอาจจะน้อยกว่าเขาเท่านั้นเอง ฉะนั้นสิ่งที่ถ้าทุกท่านจะแก้หรือจะออกจากวงยูเนียน หรือจะปรับวงยูเนียนตัวเองนะครับ อันดับแรกนะครับ ทุกท่านลดมานะก่อน ฉันไม่ได้เป็นสายโทสะ ฉันไม่โกรธ ไม่โกรธเลย ใครมีครับ มีคนหนึ่งนะครับ ที่ไม่โกรธแล้วเสียงสูงครับ ครับ นั่นแหละครับ ส่วนใหญ่ไม่โกรธ ไม่โกรธ ไม่เคยโกรธเงี้ยครับ มีครับ ผมก็เจอบ่อยครับ ผมก็เจอบ่อย ทีนี้มาดู มาดูวงศีลข้อสี่กันบ้างครับ เฮ้ยเนี่ยทำไมเราเจอแต่คนที่มัน พูดคำหยาบ พูดสอดเสียด พูดเพ้อเจ้อ หรือพูดโกหก เนี่ยพวกนี้ก็เป็นพวกของเขา มันอยู่ของเขาไม่เกี่ยวกับเรา ฉันไม่ได้อยู่วงนี้ ไม่ใช่นะครับ คุณก็อยู่วงเดียวกันกับเขานะครับ เขาถึงยูเนียนกับคุณอยู่ ฉะนั้นลดมานะนะครับ สำรวจตัวเองนะครับ เราไม่ได้ใส่สะอาดขนาดนั้นครับ ทุกท่าน ถ้าจะแก้นะครับ ผม บอกแล้วนะครับว่าลดมานะเท่านั้นถึงจะแก้ได้ มองให้เห็นจุดบกพร่องของตัวเองนะครับ แล้วก็ค่อยๆแก้ครับ ค่อยๆแก้ ก็ เนื้อหาหลักๆโดยรวมของวงยูเนียนครับ ประมาณนี้ครับ จบละ อาจารย์จีมีอะไรเสริมไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ถ้า ไม่มีแล้วเดี๋ยว ผมกด record แล้วก็เป็นถามตอบกัน